ทุกคนสวัสดีนะครับ ผมก็อยู่ในเกม Space Gladiator โอ้เรามีมีดเราฟัน กระโดด อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้นะคุณนะ ใช้ไม่ได้ด้วย โอเค แล้วก็จะแท็บ แล้วเราก็ space bar นะคุณนะ ผมก็ อ้าว นี่เรากำลังฝึกฝนวิชาดาบเดียวอยู่นะ เคล็ดวิชาดาบเดียว อีไอ นอน นาย โอ้โดดได้2 ครั้งนะคุณนะ เกมไม่จริงว่ะ E Talk โอ้ นายคือชายที่มาใหม่ใช่ไหม ฉันคือเจคอบ ฉันจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้นาย ลองทำอะไรกับผู้คนข้างในนี้ เพื่อฝึกฝนวิชาดาบของนายเต็มที่เลยนะเพื่อน โอเค อันเดิมก่อนนะ ผมก็อ่านไม่เป็นเหมือนกันนะภาษาอังกฤษ ฉันคือ นี่มันง่ายมากเลยนะ ฉันคือแบบว่าฉันคือคนที่มาโชว์ให้นายเห็นว่าฉันน่ะเก่งกว่านาย
Nope.
อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค กระโดดได้2 ครั้งนะคนอ้าว จะมาโชว์ให้เราเห็นว่าเก่งกว่าเรา แต่ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ต้องทำยังไงอะ โอ้โห ต้องโดดทีเดียวไกลๆไง อ๋อ มันโดดได้ Space Space อ๋อ แบบนี้นะคุณนะ Space Space ยังไง สูงมาก ชิป ปึ๊บ โอเค กดชิปมันก็จะพุ่งไปข้างหน้า ถ้ากด space bar 2 ครั้งก็จะลอย นี่ สูง นี่ เหยียบอากาศ นี่คือเนินชมจันทร์นะคุณนะ เนินชมจันทร์ โอเค เคล็ดวิชาของพวก CP9 จำไว้ให้ดีนะไอ้หนุ่ม ฉันจะสอนนายได้แค่นี้แหละนะ หวังว่านายจะเอาชนะพวกมัน แล้วก็เก็บของมาขายให้เราได้นะ ฉันจะรอของจากนาย โชคดีเพื่อนญาติ โอเคทุกคนนะ ถึงเวลาที่เราต้องไปฟาร์มมาของ โอ้ยผีเสื้อ โอเค ฟันแบบนี้ อะไรเนี่ย W บวกขึ้น อ๋อแทงข้างบน โอเค เคล็ดวิชา ปราณเพลิงเพลิงสุริยัน ทะลวงไส้เรียบร้อย สเปค สเปซ S โจมตี อ๋อนี่คือ ยกนะทุกคนนะยกโอเค ยกเนี่ย โอเค นายสามารถ อะไรเนี่ยปกป้อง และโจมตีพวกมัน โดยการ ไลท์ชามอะไรก็ไม่รู้ ลองมันกับแคนนอน behind me โอเคเป็นแคนนอน behind me เนี่ย โอเคแล้วตีใส่เจ้านี้ได้ไหม เราสามารถใช้เหมือนกับว่าใช้อุปกรณ์พวกนี้เป็นอาวุธช่วยเราได้ทุกคนนะ แท็บ แมป Monster Demons นางฟ้าอะไรกันไม่รู้ เฮ้อ นี่คือหัวใจน้อย อ้าว โอเคหัวใจน้อยจะเพิ่ม ฮะคืออะไรวะเนี่ยอหย่างวะเนี่ย <laughs> หัวใจน่าจะเพิ่มเลือดให้เราได้มั้ง มีธนูด้วยนะ โอ้โหธนู อ้าวยิงได้ครั้งเดียวเองเหรอ อ๋อต้องไปเก็บก่อนทุกคนนะ S space bar S space bar โอเคคือการลงมาข้างล่างนั่นเอง นายพร้อมแล้ว ที่จะเข้าต่อกรกับพวกวายร้าย จงไปพิชิตหอคอยที่แสนอันตรายนั้นซะไอ้น้องชาย ฉันจะรอนายอยู่ข้างบนสุดของพีระมิดเอง Jumps เราลงไปข้างล่างได้ไหมทุกคนนะมีคนนี้ โอ้โหสวัสดี เฮ้ยจะคุยกับเจ้าขอบเนาะ คือฉันไม่สามารถที่จะต้องการอะไรก็ได้ที่กินอาหารได้ฉันคือ อะไรเนี่ยสแนปม็อบอะไรกันไม่รู้ ชายคนนี้ต้องการอาหารนะคนนะโอเค เราก็จะปีนขึ้นไป ทำไงอะ เราต้องขึ้นยังไงเนี่ย โอเค space bar เรื่อยๆดีกว่านะ space bar space bar space bar โอ้ ว้าว นายมีพลังมหาศาลนะไอ้หนุ่ม ฉันน่ะนะเป็นพ่อค้า ฉันมีครอบครัวอยู่ที่นี่ ฉันชอบมากที่นายต่อสู้กับพวกเวรนั่นน่ะนะ โอเคแค่นี้เหรอ อะไรก็ไม่รู้ไป นายถึงเวลาแล้ว ไอ้ลูกชาย คืออะไรวะ คืออะไรก็ไม่รู้ดีกว่านะ ผมก็ใช้ไม่เป็นเล่นไม่เป็น ใช่ <laughs> ไหมเถอะปะ แต่รู้ว่าเรามีธนูนะ ธนูหมดแล้วอ้าว ไอ้นายตัวอะไรอ่ะ เอออย่างนั้นแหละ โอเคเก็บตังค์เก็บเห็ด คืออะไรก็ไม่รู้ด้วย เราก็ขุดแร่ดีกว่านะ เราก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อมาขุดแร่ แล้วเราก็ได้แร่มาเก็บเห็ด โอเคเราต้องรอปืนที่ยิง เฮ้ยโอ้ยเกือบตกแล้ว มีหนอนสีเขียว เก็บเห็ดก่อน อ๋อนายเองเหรอ โคตรอ่อนหัดเลยนี่หว่า พอมีไอ้หนอนเนี่ยเราต้องเอาเก็บไอ้หนอนนี่ เอื้อ ฉันโดนโจมตี เอื้อ หนอน นายทำให้ฉันต้องเจ็บใจ ฉันยังเป็นแค่ซามูไรพเนจรยังไม่เก่งในตอนนี้นะ ข้างบนมีหนามด้วยทุกคน โอ้ยโอเคเรารวยแล้วนะโอ้ยหมอนี่มันยิงเร็ว ผีเสื้อนี่มันทำร้ายเราได้ไหม โอเคเก็บมา ข้างล่างนี่น่าจะเป็นแบบหนามพิษนะทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค เฮ้ยหมอนี่มันมีธนู โอ้โหยิงธนูใส่ฉันเลยเหรอ เข้ามาเลยไอ้หนอน ฉันก็คือ ซามูไรพเนจร จาคอบลิลลี่ โปเตโต้ เอาไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ หนอนอย่านะฉันกำลังฟาร์มหาเงินหาทองอยู่ คนครับนี่ผมก็เดินมั่วไปหมดแล้วนะเกมนี้ คืออะไรเนี่ย Jumps Area Fights Spin Training อะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอเค เหมือนเป็น ลานต่อสู้ทุกคนนะ เออ เออเออโอ้โห เออเออ ไอหมอนี่กระโดดไอหมอนี่กระโดดไอหมอนี่บินได้ทุกคนนะต้องระวังบินได้ มันคือเอเรียการต่อสู้ที่ลูกผู้ชาย ต้องเผชิญ โอเค เราจะไม่รอดแล้วทุกคนนะ ผมจะปล่อยหัวใจมา โอเคขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์นะครับทุกคน ผมคือ ยอดนักรบซามูไรพเนจรจาคอบลิลลี่ นี่คือให้เราเหรอ โอ้มีแต่ของดีๆทุกคนนะผมจะได้ชุดเกราะ ราคาซื้อได้ไหม ซื้อได้ด้วยแต่เราไม่มีตังค์แล้วดิ ตังค์มี57 บาทโอ้ยโอ้ยไอ้พ่อขาหน้าเลือดนี่ เอาล่ะทุกคนนะนี่ถึงเวลาที่เราจะต้อง จัดการให้กระโดดด้วยก่อน โอ้ยไอ้หมอนี่มันพ่นไฟได้ด้วย พ่นไฟเจ๋งไง ฉันกำลังฟาร์มอยู่นะฉันโจรมากเลยแกรู้ไหม โอ้โหโอ้โห ไอ้หมอนี่มันพ่นปีศาจได้ เออทุกคน แกพ่นปีศาจใส่ฉันเหรอ ผมจะขึ้นไปด้านบนนะมันบอกว่า ด้านบนนี้มีเหมือนกับหนามอะไรสักอย่างนะ โอ้โหปีศาจเต็มเลย ไอ้หมอนี่กระโดดได้โอเค ไอ้หมอนี่อะ ไอ้หมอนี่มันเสกลูกน้องเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อราตรี ธนูเราไม่มีหรือเปล่านะ มีธนูอยู่เนี่ย ผมก็ลองใช้ธนูดูนะคนโอ้โหธนูเจ๋งนี่ว่า อ๋อมันใช้มานา ไปดีไหมอะไปก็ได้มะ เออ โอเคเรามายิงก่อนนะทุกคนนะ อ๋อมันโจมตีไม่เฮ้ยโจมตีไม่ได้ทุกคน เออ เออ โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย เราเลเวล1เองนะทุกคนนะ คืออะไรอะ เราเปลี่ยนร่างได้ด้วยทุกคน อ๋อนี่คือเราเวอร์ชั่นแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ทุกคนครับที่ผมก็จะเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะ ไอหมอนี่มันยิงแสงได้นะคนนะ ไอหมอนี่บินได้ไอหมอนี่ยิงแสงได้ต้องเอามาก่อน ไอบินได้ตัว นายต้องเป็น เหยื่อรายต่อไปของฉัน เราจะเก็บไอ้บินได้ทุกคนนะ โอ้โหเราโดนมัน เราตามก่อน คือว่าเราโจรนะ ฉันโจรไม่มีคนมองเห็นโอ้โหมี สมุดเวทมนต์อ้าวมันโดดหนีเราด้วยอ่ะ เรากดแท็บได้ทุกคน คืออะไรก็ไม่รู้อะ ไปไม่ได้ทุกคนนะทางนี้ เราจะเจอกับไอ้ปล่อยพลัง โอเคแล้วก็มีไอ้ หนอนพ่นไฟ ชึบชึบ ชึบ ขึ้นไม่ได้แล้วนี่โอ้โหให้ฉันมาทำไมเนี่ย นาย โอ้เราโดนไอ้หนอนพ่นไฟโจมตีนะคนนะ ผมจะขึ้นไปด้านบนนะมันมีหนามเนี่ย โอ้หนามเยอะมาก เราต้องเดสนะคนนะต้องเดส อุ้ยเกือบไป ไม่คุ้มเลยเนี่ย จะไม่รอดแล้วทุกคน โอเคเราได้เลือดมาหนึ่งอันโอ้ยหมอนี่กระโดด โอเค ขึ้นไปด้านบนดีกว่า ดูสิมันมีอะไร อ้ว จบเกมแล้วทุกคนนะ ยากมากเลยทุกคน ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ผมว่าผมอาจจะไม่เก่งก็ได้นะ ไปกันเถอะ ไอหมอนี่มันฉลาด คุกคักอะไรของนายฮะคุกคิกคุกคักอะไร ไอหมอเนี่ยแหละเกลียดมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเราจะโดนไอหมอนี่โจมตีไม่ได้ ผมลืมไปว่าเราก็มี หอกไม่ใช่เหรอ มันกระโดดได้ตัวนี้มันกระโดดได้ไอ้นี่บินได้โอเค ไอ้หมอนี่วางระเบิดได้ด้วยเหรอ วางระเบิดแล้วแกฮะ เรามีเลือดน้อยนะคุณนะต้องระมัดระวัง ไปไม่ได้ทางนี้เราจะไปทางขวามือ มาเลย เสียดายเราไม่มีธนูทุกคนเลย ถ้ามีธนูนั้นเรามันกว่านี้เยอะเลย ไปเถอะ โอเคฟันยับฟันยับ นี่น่าจะเป็นบอสของมันนะ โอเค เอออย่างนั้นแหละ โอ้มีบอสน่าจะเป็นบอสตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยกระโดดได้ คนเราจะไม่รอดแล้วอะ โอเค โอ้ยเรารอดได้ไงเนี่ย เราเทพคนนั้นเราเทพ โอเคไอตัวนี้มันจะงอกค้างคาวน้อยมา อ้าว ไม่ เราสามารถปล่อยวิญญาณร้ายได้ตัวคิว อ๋อมีโล่ด้วย โอเคทุกคนนะเอาใหม่ใหม่ปล่อยรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ใน part นี้เราจะเล่นกันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ เราจะมามันกันไอ้ตัวนี้ ค้างคาวเนี่ยมาทำไมก็ไม่รู้นะกินกล้วยเหรอ ผมไม่ไปดีกว่านะข้างล่างเนี่ยอันตราย เราไป ตรงไปเรื่อยๆดีกว่า เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ ไอ้ตัวนี้มันพ่นน้ำยาได้ โอ้ยทำไมซวยอะไรแบบนี้นะ โอ้โหมันยิงเยอะเลยเนี่ย โอ้ยรอดได้ไงอะ เราไปเสี่ยงดูไหมทุกคนนะผมจะไปเสี่ยงข้างล่างดูว่ามันมีอะไรไหม เรายิงตัวคิวได้ไหม สวัสดี ติดตามนักสู้คนต่อไปฉันคือ คนที่พ่ายแพ้ในวันนี้ มี quest ให้เราด้วยก่อนนะ โอเคผมก็ไม่รู้ผมรับไปก่อน เราได้จมูกมา เราจมูกมาทำไมวะเนี่ย นี่ไงทุกคนนะเราได้จมูก Big Nose ทำอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อผีเสื้อมันเพิ่ม stamina ให้เรานะทุกคนนะ โอ้ยไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้ยากมาก อ๋อเราฟันได้นี่นาลืมไป เออ แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ แบบนั้นโอ้ยโดนได้ไงวะ โอ้ยากมากเลยทุกคนนะ โอ้ย ไม่น่ามาเลย ไว้เจอกันใหม่ในเกม Space Gladiator สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม